โอ้โห ลายนี้อีกแล้วครับ ตรงเป๊ะเลยครับผม
โอ้โห ครั้งนี้นี่ตัดผ่านเลยนะครับ
น่าจะ ลงไปตายเลยนะครับผม
อือ
อืมโคโรนาด้วยครับ
โคโรนาไวรัสเลยนะครับ
ต้องยีบยิงมันเลยนะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวมันแพร่เชื้อทำให้คนตายได้นะครับ
ต้องแพ็คเข้าไปในกล่องอย่างดีเลยนะครับ
<laughs> ต้องแถมควัน
เราหรือเปล่าจะกลายเป็นกล่อง
ต้องแถมฟันเขียวด้วยนะครับ โอ้ย คันปากจังเลยครับ
รู้สึกเมื่อยๆแล้วนะครับ
เด็กๆบอกไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ
ปืนอยู่ไหนหมดครับ ไม่เจอสักกระบอกเลยครับ
แปลกจังเลยครับ ไม่มีใครลงเลยครับ
ใช่ครับ เงียบมากเลยครับ
นึกว่าไวรัส จะลงนะครับ
เขาคงจะกลัวไวรัสกันนะครับ
เมื่อกี้ไม่มีลงหรอครับ ในเพกาโดอ่ะไม่มีมีมี
อ้าวมีเหรอครับ มีด้วย
อืม
ล่ะ
น่าจะบอทนะครับ มีไหมครับ
ทำไมมีแต่บอทล่ะครับ
ใสออกเกมเพราะไวรัสโคโรนาแล้วนะครับ
<laughs>
ไม่คิดว่าไวรัสจะเข้ามาถึงเกม PUBG นะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ โอ้กดน้ำครั้งนี้แจ็คพอตไม่แตกนะครับ
แจ็คพอตไม่แตกแต่น้ำแตกแทนนะครับ
<laughs> เออ เออมีเอ็มพอลด้วยล่ะครับ
I got supplies.
มีละครับเอ็มฟลอนนะครับ อุ้ยโคโรนาเล่นแล้วครับ
อ้าวโดนแล้วครับ
โคโรนาเริ่มระบาดแล้วครับ
เราจะต้องไปกำจัดโคโรนานะครับ
น้ำเต็มตัวเลยครับ เราต้องไปบ้านคนรวยต่อนะครับ
โอเคครับ
ไอโนสโคปนะครับ มีสโคปไม่มีปืนให้เคาะนะครับ
โอ้ เจอคนตรงนู้น น่าจะไม่ใช่คน
Marked a location.
บอท
ไปเถอะครับ ไม่รอผมเลยเหรอครับ
อ้าวชนไม่โดนครับ ชนไม่โดนครับ
ขับรถส้นเท้าอย่างนี้จะโดนเหรอครับ โคโรนาเล่นอีกแล้วครับ เมื่อกี้ลายเครื่องบินมาจากไหนนะ นะครับ
ตัด เอ่อ ตัดไปทางเอลโพโซนะครับ หรือเปล่า <laughs> มันตัดขึ้นบนล่ะครับ
เรามา ลายเดิมเลยครับผม เครื่องบินไม่เจอเลยครับ
โอ้ ไม่มีคนลงที่นี่นะครับ
รถหายหรือยังครับ เอารถไม่
โอ้รถหายไปแล้วครับ
รถหายไปได้ยังไงครับ ไม่มีคนลงทำไมมีศพครับ
เอาใช่เหรอครับ
ศพเต็มเลยครับ
<laughs> เออใช่จริงด้วยครับ โอ้โห
ไปเถอะครับ เริ่มมาเป็นพายุแล้วนะครับ พี่ว่าเราไปอยู่น้อง แถวแซมมาร์ตินดีไหมครับน้องเวฟครับ
เอ่อน่าจะดีนะครับ
พี่ปั๊มยาแล้วครับ นี่เราขับรถไล่ยิงเลยนะครับ
เราไม่เจอคนเลยนะครับ โอ้นี่ไง ข้างหน้าเรานี่ไงครับ
โอ้เกือบตายครับ
โอ้เกือบตายเลยนะครับ <laughs>
<laughs> รถมันแรงจัดเลยครับ
เมื่อ เมื่อกี้ผมลงมาแล้วแบบหญ้าบาดนะครับ หญ้าบาดขาเลยนะครับ โอ้มีคูณแปดด้วยครับ ช้างงั้นเหรอ
<laughs> จกไปไวมากเลยนะครับ
<laughs>
ไปเอา airdrop ก็ได้ครับ
ตูม
ข้างหน้ามีคน อ๋อไม่ใช่คนครับตาลายครับ
<laughs> เริ่มจะเบลอแล้วนะครับ โคโรนาไวรัสอีกแล้วนะครับ
เราต้องจัด จับไวรัสโคโรนาให้ได้นะครับ
โอเคครับ
airdrop ไปตกด้านนู้นนะครับ
โอ้ สุดยอดไปเลยครับ
ยังได้อยู่ครับ
นั่นไงครับ
รถ
คนครับ โอ้โห หลบหลัง รถนะครับ
เข้าหัวสอง ทำไมไม่ตายครับ ไม่ตายได้ยังไงครับ
ถึกมากเลยนะครับ หมวกมันแตกแล้วครับ <laughs>
ไปไหนแล้วครับ
มันจะปาไปหลังเนินนั่นนะครับ อุ้ย โอ้โห มันยิงเข้าหัวผมเลยนะครับ
คูณสี่เองนะครับ
หมวกแทบแตกเลยครับ
เอ็ม สองสี่เก้าครับ
โอ้ ทำไมมันแม่นจังเลยครับ
Airdrop มาอีกแล้วครับ เอารถมาให้หน่อยสิครับ
โอเคครับ รถน้ำมันจะหมดแล้วครับ
พี่รู้สึกเล่นเกมแล้วปวดปัสสาวะมากเลยครับ
ผมเริ่มปวดหัวแล้วนะครับ
ไม่เห็น airdrop เลยครับ
นู่นไงครับ
งั้น
Marked a location.
แอร์ดรอป
เปิดภาพดีเกินไปจนมองไม่เห็นเลยครับ
เฮ้ย มีคนข้างหลังครับ โดนนัดหนึ่งครับ
Marked a location.
โดนอีกนัดหนึ่งครับ
ไม่โดนได้ยังไงครับ
เจ็บมากเลยครับ โดนอีกนัดหนึ่งครับ
ตัวไหนอะ
ตัว airdrop ครับ
ตัวลัง อ๋อ ตัวลังหินยังอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> อะไรของเขาอะครับ <laughs>
อะไรครับ หมอบทำไม
เขาทำอะไรของเขาครับเมื่อกี้อะครับ
ครับ
เห็น <laughs>
หมอบเฉยเลยครับผม เว็บได้ยิงรถไหมครับ
รถใครล่ะครับ
รถมันรถตู้นี่หว่า มีตัวมาอีกแล้วครับ
ไม่ได้ยิงเลยครับ ยิงแต่คน โอ้ไม่โดน
ยิงไม่โดนเลยครับ
ไม่โดน
เป็นไหนล่ะครับ
โอ้ เก็บของแล้วหลบได้นะครับ
ทำไมแข็งแกร่งขนาดนั้น
โอ้ไม่โดนอีกแล้วครับ
ล่ะครับ
โอ้ทำไมมันหลบดีจังเลยนะครับ
แข็งแกร่งเหลือเกินครับ ต้องลงไปเอาของแล้วครับ นี่บอทหรือว่าคนเหล็กครับ
ฝึกมากเลยครับ
โอ้มินิเลยดีกว่าครับผม ที่เหลือไม่มีอะไรเลยครับ พี่ปวดปัสสาวะมากเลยครับ
อือฮึ คนยังเหลือตั้งยี่สิบเจ็ดคนเลยนะครับ
เหลือยี่สิบสามคนแล้วครับ
โอ้โหลดเร็วมากเลยครับ
ไวรัสโคโรนายังอยู่ไหมครับ ไวรัสโคโรนายังอยู่ไหมครับ
ไม่รู้ ไม่รู้นะครับ
Airdrop เลยดีกว่าครับ Let's go ครับ
<laughs>
ขึ้นมาดีครับ
ขึ้นแล้วครับ เราต้องเปลี่ยนรถแล้วนะครับ
โอเคครับ อ้าว
โอ้ย
เจ็บปวดครับ
โอ้รถตู้ ล่ะครับ
เราจะ regroup ด้านบนก่อนนะครับ
โอ้สองกล่องเลยนะครับ airdrop สองกล่อง
กล่องใหม่ก่อนนะครับ คนครับ
โอ้ย
อ๋อไวรัสโคโรนาครับ เว็บเว็บ
โอ้ไม่น็อกได้ไงครับ
เว็บช่วยหลัง ช่วยหลัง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 
มันไม่น็อกได้ไงอะครับโดนขนาดนั้น
ซ้ายซ้ายตัวไกลมี พี่ล่อพี่ล่อให้นะ เน็ต
น็อกหนึ่งแล้วครับ
สองตัวมีสองตัวหลังหลังมาด้วย หลังมาด้วยหลังมาด้วย หลังมาหลังมาหลังมา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เจ็บ เจ็บจี๊ดเลยนะครับ
รถทิ่ม
หลังมาแล้วครับ
ปล่อยปล่อยปล่อยได้อยู่ อย่าบังพี่มองไม่เห็น
โอ้หลังตายแล้วครับ
อุ๊ย
ผมมองไม่เห็นตัวหน้า
อุ๊ยซาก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  เว็บไปช่วยก่อนช่วยก่อน ช่วยก่อนช่วยก่อน
เอาตัวหน้าตายแล้ว
ช่วยช่วยก่อน โคโรนาอยู่ด้านนี้ด้านสองสองสองร้อยห้าสิบ กูยิงมันซากตลอดเลย
อ่ะผมยิงมันตายแล้วนะ
โคโรนานะยัง
เอาใช่อ่ะคนละตัว
เนี่ยมาละ หิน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 จับหินไว้ โอ้โหล่างล่างล่างหนึ่งล่างหนึ่ง
อุ้ยบอทยิง
บอดข้างบนปล่อยปล่อยปล่อย
เออบอทยิง
เฮ้ย
เออ เออ ผมเกือบโดนบอทยิงตายแล้ว
โหโคโรนาเนี่ยพี่บอกตรงเลยนะ คือ ยิงซ่าแบบซ่ามากเลยอะ ไม่ตายได้ไงวะ
โอ้ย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 บอทยิง
อืมคือแบบซ่ามากๆเลยอะ
โอ้ดูเลือดผมสิครับ <laughs> ดูเลือดสิครับ โอ้
ขอก้อนหน่อย กระจุยกระจายหมดละ
อะไรครับเนี่ย
คือเมื่อกี้ยิงสร้างเลยอะ
โคโรนาไวรัส
มันยิงพี่คมมากเลยนะเชื่อไหม
ใช่พี่แบบโอ้โหหลังหลังผมแตกอะผมก็โดนยิงอะ
เอามี flare ครับ
โอ้เกาะผมแดงเถือกเลยครับแดงสองเกาะเลย ทั้งเกาะทั้งหมวก
รอเก็บเลยครับ
โอ้ไอตัวนี้มี เอส แอล อาร์ ล่ะครับ
เห็นแล้วครับ แต่มินิดีกว่าครับ <laughs> เอลอาร์พักไปก่อนครับ
<laughs> อุ้ยตกเขาล่ะครับ
อ้าว <laughs> ซึ่งว่าโดนยิง
โอ้โหเขาแค่นี้เองทำไมมันเจ็บจังเลยนะครับ
ไม่เหลืออยู่สามตัวแล้ว เมื่อกี้อย่างซากเลยอ่ะ ยิงแบบ โอ้โห ไม่ตายได้ไงนะ
นั่นไงครับเห็นแล้ว ครับ
Watch out!
อุ้ยโดนแล้วนัดหนึ่งครับ
หลังต้นไม้เหรอ
เอ้ยกระโดดหลบว่ะ
อ้อยละ
เอ้ย
อ้าว
เอาตายเลย
ตายเลยเหรอครับ ไหนว่าเหลือตั้งสามตัวล่ะครับ
เออก็รวมเราหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ ตอนแรกมันเหลือห้า
<laughs> น่าจะโดนวงตายนะครับ
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกัน part หน้าจ้ะ บ๊ายบาย